ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ ไปรีวิวการตั้งนาฬิกาของ honda Scoopy i ปี 2023 สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งจุดที่ผมรีวิวนะครับอยู่ที่ริมคลองแสนแสบถนนพระราม 9นะครับ อาจจะมีเสียงเรือเล็ดลอดเข้าไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราไปชมขั้นตอนการตั้งนาฬิกาที่เรือนไมล์ของ honda Scoopy i กันได้เลยนะครับ ในขั้นแรกนะครับ เราต้องบิดสวิตช์กุญแจมาตำแหน่ง on ก่อนนะครับ โอเค บิดสวิตช์กุญแจมาตำแหน่ง on แล้วนะครับ ก็จะพบว่านะครับตอนนี้นะครับเวลาอยู่ที่ 18:18 น.นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 12 ชั่วโมงนะครับไม่มีเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก็คือ เราต้องตั้ง ชั่วโมงก่อนนะครับโดยการกดปุ่มโหมดแช่ไว้นะครับประมาณ 5 วินาทีนะครับ 1 2 3 4 5 จะเห็นว่าตัวเลขชั่วโมงเริ่มกระพริบแล้วนะครับ เราก็กด เราอยากได้เวลาเท่าไหร่นะครับเราก็กด ปุ่มโหมดไปทีละครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรประมาณนี้ได้เลข 4 คือ ตี 4นะครับเราก็กดโหมดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัวเลขที่เราพอใจก็คือตัวเลข6 โมงเย็นนะครับ 5 6 โอเค หลังจากที่เราได้เลขชั่วโมงจนพอใจแล้วนะครับ ต่อไป เราจะมาตั้ง นาทีกันบ้างก็คือ 18 นะครับก็คือกดปุ่มโหมดแช่ไว้ 5 วินาทีเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 โอเค ตัวเลขนาที กระพริบแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับโดยการกดปุ่มโหมดมันจะเป็นการวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจะไม่มีวิ่งกลับลงมานะครับอย่างเช่นนะครับกด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง21 22 23 24นะครับ เราจะกดแช่ตัวเลขมันจะไม่วิ่งขึ้นไปนะครับ ต้องกดทีละครั้งนะครับ6 27 28 29 30ไปเรื่อยนะครับผมถ้าเรากดแช่ปุ๊บมันจะเป็นการปิดการตั้งค่ากุญแจเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้เราเห็น18นาทีใช่ไหมครับเราก็กดไปให้มันเป็น18นาทีนะครับ กด ทีละครั้งไปเรื่อยๆนะครับ 13 14 10 15 16 17โอเค18แล้วนะครับเราจะหยุดการตั้งค่าทำยังไงนะครับก็คือกดปุ่มโหมดแช่ไว้5วินาทีนะครับ1 2 3 4นี่5 5โอเค ก็ตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรือนไมล์ของ New Honda Scoopy i ปี 2023 นะครับ พอเสร็จแล้วก็ปิด กุญแจไว้เนี่ยครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ การรีวิวการตั้งค่านาฬิกาของ New Honda Scoopy i ปี 2023 สีน้ำเงินรุ่นขับทเวลนะครับราคา 57,000 บาทนะครับณวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่อง สมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ